Hello everyone English time คาบภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง introduce yourself การแนะนำตนเอง เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปดูวิธีการแนะนำตัวเองกันเลยค่ะ Vocabulary คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำตนเองนะคะ มีอยู่ สาม คำวันนี้คือคำว่า name การแนะนำชื่อตนเอง age การบอกอายุ และ class การบอกชั้นเรียน เพราะฉะนั้นการแนะนำตัวเองพื้นฐานวันนี้คุณครูจะให้แนะนำ สาม อย่างด้วยกัน พร้อมกันแล้วเราไปดูวิธีการแนะนำตัวเองกันเลยค่ะ คำถามที่หนึ่งเมื่อเราได้ยินคำถามว่า What is your name? คุณชื่ออะไร สิ่งที่เราต้องแนะนำตัวเองคือ My name is นุสรา ในตัวอักษรสีฟ้าให้นักเรียนแทนชื่อด้วยชื่อของนักเรียนเองนะคะ อีกครั้งค่ะ My name is นุสรา ฉันชื่อนุสรา คำถามที่สองค่ะ เมื่อเราได้ยินคำถามว่า How old are you? คุณมีอายุเท่าไหร่ เราแนะนำตัวเองได้เลยค่ะว่า I am fifteen years old. ฉันมีอายุ สิบห้า ขวบ อีกครั้งนะคะ I am fifteen years old. นักเรียนสามารถแทนตัวเลขได้ที่ตัวอักษรสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ มาดูคำถามสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะคะ What class are you studying? What class are you studying? คุณเรียนอยู่ชั้นอะไร ให้เราแนะนำตัวเองไปเลยว่า I am studying in primary one slash three. อีกครั้งนะคะ I am studying in primary one slash three. ฉันกำลังเรียนอยู่ชั้นป หนึ่งทับสาม ให้นักเรียนแทนตัวเลขของห้องเรียนที่ตัวอักษรสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ My name is นุสรา I am fifteen years old. I am studying in primary one slash three. เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปแนะนำตัวเองมาให้คุณครูในกลุ่มกันนะคะ บ๊ายบาย.